ไก่เป็นสัญลักษณ์สื่อถึงความเจริญงอกงาม นี่เลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เทศกาลตรุษจีน ของไหว้ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไก่ต้มค่ะ พ่อจะบอกว่าของไหว้อะทุกอย่างอะคือต้องจัดออกมาคือสวยๆ หมูก็ต้องสวยๆ เป็นเส้นๆยาวๆ ไก่ก็ต้องต้มให้สวย ไม่ให้เละ ไม่ให้แฉะ ไม่ให้หนังฉีกขาดนะคะ นี่เลยค่ะวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มไก่ไหว้เจ้ากันค่ะ มาดูวิธีต้มของกาญค่ะ เป็นวิธีต้มแบบบ้านๆนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะ คนแถวบ้านกาญอ่ะเขาจะนิยมใช้ไก่บ้าน วิธีการเลือกซื้อไก่ พ่อกันบอกว่านี่เลยอันดับแรกเลยค่ะ เลือกที่ว่าอกตันๆ ก็คือไก่อ้วนอ่ะไก่อ้วนไก่ตันๆเขาจะมีเนื้อเยอะไงแต่ถ้าเป็นไก่บ้านอ่ะ บางตัวเขาจะผอม แล้วตรงเนี้ยเขาจะขึ้นเป็นสันเป็นร่องแล้วเนื้อเขาจะน้อยกระดูกเขาจะเยอะ นี่แหละค่ะ ก็ในง่าย ๆเลยค่ะ ก็ดูที่อกนะคะ แล้วก็ดูที่ตัวอวบๆก็เขาจะได้เนื้อเยอะไงคะไก่อ้วนๆก็ให้เพื่อนนะคะสครับค่ะสครับผิวไก่ด้วยเกลือนะคะ ถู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 ให้ตัวไก่เลยนะ ตอนได้มาค่ะ แล้วก็ให้ล้างถูทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ ตูดไก่ก็จะเป็นโพรงๆแบบเนี้ยก็ให้เพื่อนนะคะแหย่เกลือยัดเกลือเข้าไปแล้วก็เอาล้วงถูถูค่ะสครับให้ทั่วหมดเลยนะ นี่การล้างไก่มาจนแบบว่าไก่นี้ตัวซีดตัวเซียวมาละ <laughs> มีไก่นะคะ แล้วก็เครื่องในค่ะ เครื่องในก็ต้องครบค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนค่ะ เก็บปีกนะคะ ถ้าเป็นปีกไก่ปีกมาอย่างนี้ปุ๊บนะให้เพื่อนเก็บปีกเลยค่ะ เก็บปีก เอาปีกขึ้นมาขัดอย่างเงี้ยค่ะ เอาหัวขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้เราต้มเองเนาะเราต้มบ้านๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมามัดเชือกอะไรให้มันยุ่งยากมากมายเนาะ การก็ ต้ม พอเป็นขาเป็นอย่างนี้เราก็จับยัดเข้าไปอย่างนี้ จริงๆอ่ะแม่ค้าเขายัดมาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้พอตอนการล้างกันก็มาแงะออกไง เนี่ย เก็บให้เรียบร้อยค่ะ พอเวลาเราต้มออกมาแล้วเขาจะได้สวยๆเนาะเหมือนที่เขาต้มไข่กันอ่ะนี่เลยเนี่ยเตรียมในลักษณะแบบนี้ไว้ ไก่วันนี้ที่การใช้นะคะ2กิโลนี่ค่ะ การก็จะมีเครื่องของการนะคะ ขิงใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของไก่ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ไก่นะคะ หนังสีสวยๆนะคะ นี่ของการมันเป็นขาวๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอต้มออกมาแล้วมันจะเหลืองสวยเลยค่ะขมิ้นค่ะขมิ้นสดนี่แหละค่ะขมิ้นอ้อยนี่แหละ ให้เพื่อนทุบๆๆๆค่ะ นี่ขิงก็ฝานๆนะคะไม่ต้องมากค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ต้มไปพร้อมกับไก่เลยค่ะเขาก็จะเพิ่มทั้งกลิ่นทั้งสีให้เรานะคะพ่อบอกว่าต้มไปเถอะไก่ไหว้เจ้าอ่ะต้มไม่ผิด ใช้ไก่อะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นไก่ต้ม ขอให้ออกมาสวยๆเชื่อพ่อค่ะ ไปค่ะ ลงมือต้มกันเลยค่ะ หาหม้อหรือภาชนะอะไรอะค่ะ ที่ให้มันพอดีกับตัวไก่นะคะ แล้วเวลาใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำจะต้องท่วมตัวไก่ค่ะ ให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ แล้วกันก็จะใส่เกลือนะคะ ในน้ำต้มค่ะ สักประมาณ1ช้อนชานะ แล้วก็ใส่ขมิ้นค่ะ ที่ทุบลงไปนะคะ นี่ แล้วก็มีขิงค่ะ ที่บ้านมีเหลือๆอยู่นะ ก็หยิบมาฝาน แล้วก็โยนใส่ลงไปในหม้อต้มแบบเนี้ย โอ้ย สวยงามเลย เพิ่มสีสันให้หนังไก่นะคะ พ่อยังบอกเลยกันถามพ่อ พ่อบอกว่า <laughs> ไอ้ที่เขาต้มขายอ่ะ ออกมาเหลืองๆอ่ะ สีสวยๆนั่นน่ะ เขาใส่ขมิ้นทั้งนั้นแหละ พ่อบอกงี้ <laughs> เดือดขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ ให้เพื่อนเบาไฟลงค่ะ เบาไฟลงเลย เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนจัดระเบียบไก่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลย การจะคว่ำไก่ลงไปท่านี้นะ แล้วก็เอา นี่ปล่อยลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาไก่ลงไปแล้วนะคะ ปึ๊บ ก็จัดระเบียบไก่ให้ดีเลยค่ะ น้ำต้องท่วมนะคะ น้ำต้องท่วมตัวไก่ของการจะเต็มหม้อไปนิดนึง เอาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ในระหว่างที่เราใส่ไก่ลงไป การก็จะใช้ที่คีบเนี่ย เพราะว่าการไม่ได้มัดเชือกนะคะ เขาก็จะ เปลี่ยนทิศทางคอไก่นะคะ จริงๆแล้วคือเขาต้องมาแนบกับลำตัวแบบนี้ นี่กดคอให้อยู่กับที่นะจ๊ะ บอกงี้ แล้วการจะเร่งเป็นไฟแรงขึ้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ให้เพื่อนเฝ้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งละเลยเข้าไปไหนนะคะ ไก่กันมีปานด้วยนะ จะบอกให้ ไม่ใช่แต่ว่าเฉพาะคนนะที่มีปานมีขี้แมงวันนะ ไก่ก็มีนะเนี่ยที่ดำๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าการล้างไม่สะอาดนะ เป็นปาน <laughs> ไก่เป็นปานดำ <laughs> น้ำเริ่มปุดๆอย่างเงี้ยเพื่อนเบาไฟลงนะ เบาไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการต้มเพื่อรักษาผิวเขาค่ะ จะได้ผิวจะได้หนังนะคะ สวยๆนะคะ หนังไม่ฉีกขาดค่ะ การเคยไปซื้อตามพ่อไปใช่ปะ พ่อไปจ่ายของไหว้เงี้ย ที่ตลาด แล้วไปเจอคนอะที่เขาซื้อก่อนใช่ไหม เขาก็จะยืนเลือกกันก็เข้าใจเขาอะเนาะ เขาอย่างเราซื้อของเงี้ย เราก็ต้องซื้อของที่มันดีที่สุดใช่ปะ ไก่ตัวหนึ่งเขาก็พลิกหมุนไปหมุนมา มี10ตัวก็พลิกหมุนไปหมุนมา ทั้ง10ตัว กลิ้งไปกลิ้งมาจนไก่แบบว่าโอ้โหกว่าจะได้ซื้อเนาะ กันก็เข้าใจแหละว่าของไหว้ตรุษจีนนะเขาก็ต้องเลือกแบบสวยๆอะเนาะ สวยที่สุดอย่างเงี้ย อย่างหมูก็เหมือนกัน อย่างหมูตรุษจีนก็เหมือนกัน กันก็ขำ อย่าง3ชั้นอะงั้นเพื่อนถ้าเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนจะรู้ คือเขาจะขายปกติอะเนื้อตรงเนื้อ3ชั้นอะแล้วก็เนื้อสันกลาง ปกติขายเขาจะตัดแยก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรุษจีนปั๊บ <laughs> คนต่างจังหวัดนะ คนแถวบ้านกันอะเขาจะเรียกหมูไหว้สันกลางกับ3ชั้น เขาจะไม่ตัดแยกกัน แล้วลองคิดดูดิ คนที่เป็นแม่ค้าหมูอ่ะ เขาก็จะต้องลากยาวลงมาเป็นแขนเลยนะ แล้วบางคนจะมีแบบนี้ด้วย <laughs> เอา2 โล แต่ซอยให้ได้7 เส้น <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เมื่อก่อนกันอยู่บ้านนะคะ กันจะเจอแบบนี้ไง กันก็ยืน ก็ดีนะคนเรา คือเขาจะเอาแบบว่า เขาถือว่าการไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีนเนี่ย อะไรที่แบบมันยาวๆอ่ะ มันจะดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาคิดแบบนั้น เอานี่ค่ะ การกดหัวไก่ให้แนบลำตัวนะคะ แล้วการก็ให้ไฟปุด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 นะคะ น้ำปุดปุดปุด มัวแต่คุยเพลินไม่ได้ดูคอไก่เลย <laughs> ให้ปุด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 แบบนี้นะคะ การจะทำการพลิกค่ะ พลิกนะคะ ให้ไก่หงายท้องขึ้นแบบนี้ เครื่องในไก่ค่ะ กันลืมค่ะ <laughs> มัวแต่คุยเพลิน <laughs> นี่นะคะ เครื่องในไก่ค่ะ 1 พวงค่ะ การก็จะใส่ต้มลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่เตือนกันมั่งเลย <laughs> เกือบไปแล้วเวลา <laughs> หรือเพื่อนๆนะคะ หาฝาหม้อมาปิดแล้วก็เผยอเผยอไว้นะ แง้มๆไว้อะค่ะ บางคนถาม <laughs> ในคอมเมนต์ถามมาอีก <laughs> ว่าคำว่าเผยอเผยอคืออะไร อ๋อ แง้มๆค่ะ แง้มๆ ไม่ต้องสนิทค่ะ <laughs> นี่นะคะ เพื่อนสังเกตดูค่ะ ตอนนี้นะคะ ไก่การเขาจมอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังไม่สุก เขาจะมีความหนัก แต่ถ้าเกิดพอเวลาเขาสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมา เพราะเบาไง <laughs> เอาค่ะ ต้มไปค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ กลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ การจะให้น้ำกระเพื่อมแบบนี้นะคะ ต้มแบบน้ำกระเพื่อมแบบว่าไม่ต้องให้แบบว่าโมโหแรงนะ ไม่ต้องกดเยอะนะ ต้มแบบนี้ไปค่ะ อันไหนไม่จมก็กดให้มันจมน้ำนะคะ ของการในกรณีของการ <laughs> ของการมันไม่จม แล้วก็กดลงไปค่ะ เสร็จแล้วอ่ะ เป็นฟองๆแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนตักออกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปจับที่หนังไก่นะ เนี่ยไม่เริ่มจับแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นฟองๆเนี่ยให้เพื่อนช้อนออกด้วยค่ะ อันนี้เป็นน้ำเลือดที่อยู่ในตัวไก่อะ เนี่ยค่ะ ช้อนให้หมดนะคะ ที่เป็นฟองๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเกาะที่หนังไก่นะ ทำให้หนังไก่ของเราไม่สวยนะคะ ค่ะนี่นะคะ การต้มมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่าไก่ของการยังไม่สุกดี เดี๋ยวการจะต้มต่ออีกสักประมาณ 15 นาทีนะคะ ต้มแบบนี้ค่ะ ปุดๆ เพราะเนื่องด้วยจากไก่การอะตัวใหญ่ นี่ การรู้ได้ไงว่าเขาสุกนะคะ ก็จะมีแบบตรงข้อเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาจะร่นขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าเราต้มนานเกินไปหนังของเขาก็จะฉีกขาดได้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ กาญก็ต้มไก่มาประมาณเต็มที่นะคะ 45 นาที 50 นาที ประมาณ 50 นาทีนะคะ ไก่ของกาญก็สุกหอมได้ที่แล้วค่ะ บอกเลยค่ะ การที่ใส่ขิงใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ทำให้ไก่อะค่ะ ต้มออกมาแล้วผิวสวยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นดีมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวกาญจะเอาไก่ขึ้นไปดูกันนะคะ ค่ะ ไก่ต้มของกาญนะคะ ขึ้นจากหม้อสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ไก่แบบนี้นะคะ กาญไม่อยากจะบอกว่าตรงเนี้ยที่รอยฉีกเนี่ยไม่ได้ฉีกจากการต้มนะ ฉีกจากที่ว่าการเอาตะหลิวอะทัพพีอะค่ะ ไปโดนเขา <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ โดยรวมคือสวยงามดีค่ะ ของกาญนะคะ ตอนนี้ค่ะ สุกดีแล้วนะคะ เพื่อนๆขึ้นเอามาจากน้ำร้อนปุ๊บนะ น้ำต้มอะเสร็จแล้วอยากให้ไก่นะคะ ตั้งทิ้งไว้แล้วมีความมันวาวนะ กาญจะใช้นี่เลยค่ะ ตอนไก่เรายังร้อนๆอยู่นะ น้ำมันพืชค่ะ ที่สำหรับผัดอะค่ะ แล้วก็เอามาลูบๆๆๆที่ตัวไก่อย่างเงี้ยหนังไก่เขาจะไม่แห้งค่ะ พอเวลาเขาเย็นสนิทแล้วนะคะ เขาก็จะดูเยิ้มๆฉ่ำๆน่ากินนะ แล้วก็เห็นไหม ใส่ขมิ้นลงไปนะคะ เห็นปะคะ หนังไก่อะค่ะ เขาจะสวยเลย เป็นการย้อม นี่นะคะ สรุปรวมๆก็คือดูดีมีเสน่ห์นะคะ <laughs> ต้มไก่เองนะคะ นี่เลย นี่ค่ะวิธีของกาญนะคะ ต้มไก่หอมๆค่ะ หนังไก่สวยๆนะคะ สีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไก่ต้มไหว้เจ้าค่ะ ไหว้ตรุษจีนนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นปานไก่นะ <laughs> เพื่อนๆเลือกให้ดีด้วย การเลือกไม่ดี นี่ไก่สุกถึงเนื้อในแน่นอนค่ะ